ทุกคนมาอีกแล้วจ้าผลเอบิว มันอร่อยต้องได้กินทุกปี แล้วมาสดๆแบบนี้เลยทุกคน นี่ยังไม่ได้แช่เย็นนะ จริงจะต้องแช่เย็นก่อน แต่กินทั้งสดแบบนี้เลย นี่ ดูเนื้อใน ทุกคน นี่เนื้อในเขาแบบนี้มาแบบคือสดมาก เหมือนเก็บสดส่งมาเลยทุกคนไม่มีเน่าเสีย นี่มาชิม หอมมาก หอมเหมือนกลิ่นเหมือนหมากน้ำนม หวานหอมอร่อยมาก บอกเลยต้องลอง อร่อยติดใจแน่นอน หรือจะใช้ช้อนตักแบบนี้ก็ได้ นี่นะ เขาก็มีเม็ดนะ เม็ดเหมือนละมุดเหรอ ก็เหมือนกันกับหมากน้ำนมเลยอะเนี่ย เม็ดเขาเม็ดใหญ่อยู่ ลูกนึงน่าจะมีเม็ดหนึ่ง ลูกหนึ่งเม็ดหนึ่ง อันนี้คือสดมากเลยนะ ถ้าทิ้งไว้อีกหน่อย จะฉ่ำกว่านี้ อร่อยมาก เนื้อละมุนเลย เหมือนเยลลี่หวานหอม อร่อยทุกคน อยากให้ลอง แต่อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะ ถ้าใครอยู่กทมเนี่ย มันจะสดมากมาถึง อันนี้คืออยู่กทมอยู่อ่อนนุชนะทุกคน ส่งมาแล้วคือมันสดแบบนี้เลย ไม่มีเน่ามีช้ำเลยอะ่ะ เนี่ย คนดูเนื้อตักออกมาเนี่ยเห็นไหม เนื้อเป็นเยลลี่เลย แล้วไม่ได้เละนะ มันเนื้อแบบหนึบหนับกรุบกรับ มันแบบชุ่มคอชื่นใจมาก อันนี้มี2เม็ด เม็ดเอาไปปลูกได้นะทุกคน ลองเลยทุกคน เป็นผลไม้ที่แบบอร่อยแบบไม่ผิดหวังอะ ไม่ต้องเสียดายเลยแบบได้ไปคุ้มอะ คือมันมีความ คือไม่มีเปรี้ยวเลย มีความหวานเลยอะ หวานละมุนฉ่ำแบบหวานเย็นเลยอะ ไม่เบื่อเลย ไม่ได้หวานแสบคอ หวานกำลังดี หวานชื่นใจ หวานอร่อยอะ อันนี้เดี๋ยวเหลือไปแช่ตู้เย็นก่อน อันนี้มาถึงคือกินเลย ยังไม่ทันได้แช่ตู้เย็นทุกคน ถ้ายิ่งแช่ตู้เย็นอะ มันจะยิ่งหวานฉ่ำหวานเย็นชื่นใจไปเลยอะ ต้องลองทุกคน มีไม่เยอะส่วนใหญ่อะ สั่งมากินทีไรตะกร้าของเขาหมดทุกทีทุกรอบเลยนะ ขายหมดตลอด ซื้อไม่เคยทันอะทุกคน อย่าพลาดลองเลย